มาแล้วครับครูเปียวครูเปียวมาแล้ว ครูเปียวมาแล้วครับครูเปียว โอ้ยมาแล้วครับครูเปียวโอ้โห
ต่อเลยต่อเลยเปียว ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลย
ป่าเจ้ยครับตามมาติดๆป่าเจ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่จอดดิ
ระบายรถก่อนครับ ไปไปไป มีใครนำนำต่อไหมครับ
ไปเลยครับทางบังคับอยู่ครับไปตามเส้นเลย
ล้มไหมล้มไปแล้ว
ทางเส้นเดียวครับ
โอ้
ล้ม
ได้ง่ายกว่าทาง
เขาบอกเขาบนสวนนี่ก็ไปดูไปนะ ไปนะไป
เสียงกว่าเลยนะ
ลงถอยถอยถอย ถอยลงไปตั้งหลัก
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ถอยลงไปตั้งหลัก เบรกหน้าไหมเหรอ ตั้งเบรกหน้าดีกว่าไม่ตั้ง
โอ้โห ไปเจ้ไปเจ้ไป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 